โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE สี่ กันอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ มาลง rank กันนะครับผมก็เป็นคลิปที่ตัดมาจาก live stream อีกแล้วนะครับผมก็ ก็ไปลง rank ผมก็ไปลง rank มานะครับเจอทีมบวกแปดทั้งทีมโอ้โห คิดดูแล้วกันคิดว่าสกอร์จะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับผม ให้เดากันไปก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าสกอร์ มีแปดเม็ดนะครับ แปดเม็ดนี้ไม่ใช่ลูกอมนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไป
ซาดิโอมาเน่
มานี้ซาดิโอมานี้ ไป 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 ไปทันปะ
เปิดที่สวยงามเลย
ทันปะทันปะ
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยครับเป็นประตูครับ
ทันปะล่ะไหนกดตัวไหนละ กดผิดไอ้เหี้ยก็กดยังไงแล้ววะถ้า <laughs> โอ้โห เลือกมุมเลือกมุมได้เลยนะครับ ภูมิต้าบวกแปดทั้งทีมนะเนี่ย ผมก็จัดสำรับให้เขาไป เฮ้ยลอดดากลอดดากมาอีกหนึ่ง ลอดดากไปอีกหนึ่งหลอกไปหลอกมาหลอกไปหลอกมาแล้วก็เปิด
นะครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว
เฮ้ย มาขี่ตะยานเอาวาแมนนี้ ส่งแล้ว ส่งแล้ว
และลูกนี้ยิงเลยครับ
เกือบ
รับได้ไม่ยาก
เฮ้ยมันจะเปิดตัวนู้นโอ้โห โอเค ไม่ได้กัดส่งตัวนี้ได้ไหมดีว่ามันแทงถ้ามันถ้ามันแบบยกอะหลุดละ
มาติช
ไป เข้าแล้วลูกนี้เข้าแล้วลูกนี้จักรยานไปอีกหนึ่ง
มาแล้วครับโอกาสของเขาที่ นี้ก็เรียบร้อย
จักรยานมอเตอร์ไซค์สัตว์เครื่องบินแล้วมันเหยียบกูทำไมวะนะ อ๋อ อ๋อ ถ้าดีใจยุคใหม่สัตว์ อ๋อ ขึ้นมาลื่นอีกหนึ่งดอก <laughs> จักรยานมอเตอร์ไซค์จัดไป
ซาดิโอมาเน่
บวกแปดทั้งทีมนะเนี่ย อืมยังมีการดึงผม <laughs> สะกิดปลายผมเมื่อกี้
น่าจะได้แล้วครับลูกนี้
สะกิดปลายผมสามศูนย์
ยิงเลยครับ และลูกนี้เป็นประตูครับ
กดยังไงแล้ววะ เออนี่ โอ้โหมันสะกิดปลายผมเราว่ะ
คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับ
มา เดนนิส น้องเดนนิส
ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามจะเดินหน้าบุกและขจัดประตูให้มากที่สุด
น้องเดนนิสโดนพี่แล้ว <laughs> น้องเดนนิสโดนเอ้ย
โอ้เขายิงพลาดไปครับ
ดีครับพี่ เฟอร์เรนพุสกัส บี ที บี บอกห้าฟูมาดดีไหมครับ
มาทิช
ก็ดีนะผมว่า พุสกัสน่าเล่นอยู่ เฮ้ยไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ เอ้ย
เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
เซฟอยู่ แต่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นกันนะผมไม่รู้ แต่มันแข็งอยู่นะพุสกัสน่าเล่นน่าเล่น นักเตะนอกกระแสอยู่
มาเซโล
โอ้ต้องบอกว่าเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับกับการเข้าไปแย่งบอลกลับมาเป็นฝั่งของพวกเขาได้ครับ
โอ
อลันเชี้ยเลอร์
เชียร์เลอร์ บวกแปดทั้งทีมนะเนี่ยผมกดมันไป โอเค สามมนุษย์สามมาเลสไปอีกหนึ่ง ลองดีจับบอลดิ
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
จับบอลดิอื้อหือ อื้อหือเบียดกับมันไม่อยู่ว่ะ แม่งแข็งกว่า
เชียเรอร์
อลันเชลเลอร์น่าเล่นเหมือนกันนะนะ ตัวเก่ง ตัวเก่งอังกฤษเลย ตัวเก่งนิวคาสเซิลเลย ไป วิ่งซะ วิ่งซะ เอ้าโอ้โห เอ้ย อย่ามาแย่งกันเองเลย
องรี
อย่ามาแย่งกันเอง ไปตัวบน อ๋อ เปิดตัวบนนั่นน่ะ โอเค ตัวนี้ก็ได้ เฮ้ย
ซาดิโอมาเน่
อืม เด็กมันเกิดการเรียนรู้ว่ะ แต่ผมมีหลายท่าไม้ตาย เฮ้ย มาราโดน่าว่ะ โอ้โห ยังไว ยังไว โอเค โอ้โห เชี่ยนี่ลื่นจังเลยอ่ะ นั่นเป็นแบบไหน เฮ้ย มันก็ไม่ยิงไกลสักทีนะ รู้ว่าแบบ เจาะหลังเราไม่ได้อยู่แล้วอะตอนเนี้ย
ไปแล้วนะครับ ออกตัวไปก่อนนิดเดียวเท่านั้นเองครับ
แอชลีย์โคล
ไม่กล้ายิงไกลหรือเปล่า ไป
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
ไป อือหือ ลูกโมงมันยังไม่โดนเรานะครับตอนนี้ บอกเลยเป็นท่าไม้ตายอีกหนึ่ง หนึ่งชุดเหมือนกัน
นะครับเรามาลุ้นกันต่อเกมในครึ่งหลังครับ
บางคนโดนแบบ ถ้าแบบ
อลันเชียเลอร์
จังหวะมันดีๆนะ ผมเปิดโมงเข้าทุกเกือบทุกลูกอะ ไอ้เหี้ยโดนจนยอมเหมือนกันบางคน จะปั่นละ มันจะยิงละ มันจะยิงละ มันจะยิงละโอเค
จังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โห
รู้อยู่ เห็นมันหักแบบช้าๆนะครับ ก็รู้ สันนิษฐานไว้ก่อน เอานักเตะมาบังได้เลย
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
ยึดกลับแน่ แน่ เนี่ยลูกแบบเนี้ยผมชอบแพ้มัน มันเลื้อยไปมาเหี้ยอะไร movement เกมมัน
เกมเยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
อะไรอะเนี่ย
และก็เป็นโอกาสลงซ่องของเขาเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
คืออะไรอะ กูว่าแล้ว คือมันเลื้อยไปมาไปมาแบบแย่งบอลไม่ได้เลยอะ โอ้โห โอ้โห กะหักหักไม่ทันแล้วแม่งโดนดึงเสื้อเมื่อกี้
อาทิช
โอ้ย ไม่ได้เสียบเลยนะเนี่ย โอ้โห แม่งลื่น <laughs> เวล่ากูลื่น
ซาดิโอมาเน่
แม่งเอาอยู่ แต่ตัวนี้ก็เล่นเหมือนเหมือนกับทุกคนนั่นแหละ ไม่เห็นใครเล่นแตกต่างสักคน ใช่ไหม อองลีบอกใช่แล้ว ใช่แล้ว โอเค
นี้เขาทำได้เยี่ยมครับ
ใช่แล้ว โอ้โห
โอ้โหเซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
เซฟได้ยังไง
ตอนนี้นะครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
ใครเห็นก็บอกประตู มา
เปิดย้อนกลับมาให้กับเพื่อนเลยครับ
อื้อหือแม่งวิ่งตีคู่กันมา
ซาดิโอมาเน่
วิ่งตีคู่กันมายิงยากนะครับ พอจะง้างเท้ายิงมันจิ้มง่ายอ่ะ
เพื่อนไปได้สวยเลยครับ
ไป
เป็นโอกาสทองของเขาครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
จบจบไป จบจบกันไป มา สี่เมตร
ยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับ
โอเคตัดสวย
และก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
เออ อะไรเนี่ย อะไรอะ อะไรอะ ฮัลโหล เน็ตหลุดเหรอ
แล้วก็
อ๋อ
จังหวะในการครองบอลไปอีกครับ
เน็ตเป็นไรนะ โอ้โห เต็ง เกือบ
อ่าลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไป
โอ้โห ดีแม่งไม่หลุด
เยี่ยมจริงๆครับ
ถ้า ถ้าหลุดไปเลยนี่ผมเสียดายนะเนี่ย
เลือกบอลได้อย่างแม่นยำอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้น่าจะเป็นวันของเขาจริงๆครับ
โอ้โหยิงขนาดนี้
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้ครับ
ปั่นโค้งโค้งงงงงง้างง้าง
ลูกนี้ยิงเลยครับ ยิงอย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
ปั่นโค้งโค้งงงงงง้างง้าง มา ห้าเม็ดกันไปแล้ว บวกแปดทั้งทีมก็ไม่อยากจะต้านทาน
นะครับอย่างไรก็ตามที่ยิงได้สองครั้งในเกมเดียว
ท็อปฟอร์มจริงๆเลยกูช่วงนี้
หลาย อย่างนี้นะครับ ตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นกันแล้วนะครับและก็ไม่แน่ครับ
มันเล่นกันเหมือนเดิมอะนะ ผมก็เดาทางได้อะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
นี่อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้
โอ้เปิดไม่เข้าแน่เลย
นี่ครับบอลฉลับชัดเจนนะครับก็ต้องเป็นลูกเตะมุมแน่นอนครับ
รู้นะบางทีว่าเปิดแบบ ไม่เข้าแต่แบบเสี่ยงดวงไง ดีกว่าให้มันแย่งบอลไปเฉยๆเปิดแบบมันโหม่งไม่เข้าอยู่แล้วบางทีเรารู้
แต่เฉียบขาดนะครับคุณโบสาธิต บอลไปครับ
โอ้โหชี้อะไรเนี่ยมานี่ ตะเออ
อลันเชียเลอร์
โอเคปล่อยให้มัน
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
ให้มันไป ให้มันยิงไปเถอะ
แล้วก็ยิงเลยครับ แต่ลูกนี้
<laughs> ถ้ามาขนาดนี้แล้วมึงยิงกูเลย ไอ้เหี้ย ใครจะไปตามมันทัน
อองรี
อารันเชียร์
อาทิช
ไป ไป
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
ไป
จังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โห ดูครับเลื่อมไป ไปจากกองหลัง
เอาล้ำอ่ะ
เลยครับแต่ว่าก็ล้ำหน้าแล้ว
โอ้ไม่ล้ำก็ไม่เข้า
แล้วครับเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ
ไปไหนดิ ไปไหนดิไปไหนดิ เลี้ยงยิงเลยแล้วกันลูกนี้ เลื้อยยิงเลยโอ้โห
เป็นโอกาสลองส่องของเขาเลยครับ
เบอร์ โอ้โห โดนดึงเสื้อว่ะ
ซาดิโอมาเน่
มันอยากจะเอาเสื้อเรา โอ้ ตัวบนวิ่งละ
มีเวลาอย่างน้อยสามนาทีนะครับในช่วงทดเวลาที่จะต้องลุ้นกันต่อครับ
มาลาโดน ไม่เก่งเหรอวะมาลาโดน่าเฮ้ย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 
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
เฮ้ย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 
และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
<laughs> ชิวๆแล้วแต่ว่า ลอยลำมาแล้วอ่ะห้าห้าประตูต่อหนึ่งอ่ะ
ประตู ครับ ประตูสองของเขาในเกม
ให้มันยิงสักลูกสองลูกก็ไม่เป็นไร
แต่
แต่ถ้าสักสามสี่ลูกนี่แบบ
คุณสาธิตครับ
ก็ต้องพิจารณาละกู
ก็คงต้องบอกว่าเป็นประตูปลอบใจไปก็แล้วกันครับ
ถ้าผมเล่นจริงมันไม่ได้จริงหรอกโอเค